สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แฟน เอฟ เอ็ม ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟน ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี สมทบทุน สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ณ วัดวังผาแดง ตำบลนาสวน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี สองวันกับหนึ่งคืน วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดังนั้นจึงได้เชิญท่านผู้ใจบุญร่วมเป็นคณะกรรมการร่วมกัน ลงทะเบียนได้ทุกวัน ณ วัดปุระนาวาส หรือติดต่อพระครูวินัยทร เสงี่ยมฉันทธรรมโม ทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด
ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ตลอดกาลและนานเทอญ